ศกรระดับตำบลนาหัวบ่อ ขอนำเสนอข้อมูล ประกอบการประเมินคัดเลือกศกรระดับตำบล 5D พรีเมียม ประจำปี 2567 ดังนี้ ด้านที่ 1 ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ ด้านที่ 1 ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ บุคลากรครู ศกรระดับตำบลนาหัวบ่อ มีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพ มีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ ในการพัฒนาศึกษาหาความรู้ใหม่ๆ อย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้มีคุณภาพในด้านต่างๆ ดังนี้ 1. ด้านวิชาการ ศกรระดับตำบลนาหัวบ่อ มีระดับความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ครบถ้วนถูกต้อง เป็นไปตามเกณฑ์ตัวชี้วัด ศกรระดับตำบล 5D พรีเมียม ด้านที่ 2 สภาพแวดล้อมทางกายภาพของศกรระดับตำบลดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In ศกรระดับตำบลนาหัวบ่อ มีการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพของศกรระดับตำบล ให้มีความดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ เป็นจุดเช็คอินที่ส่งผลต่อการเรียนรู้ ในการศึกษาเรียนรู้ข้อมูลต่างๆ ของผู้เรียนและผู้เข้ารับบริการ ด้านที่ 3 กิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่องหรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activity ศกรระดับตำบลนาหัวบ่อ มีการจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย ที่มีผลเชิงประจักษ์โดดเด่น และมีการปฏิบัติที่ดีรวมทั้งมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ใช้ระบบออนไลน์ มีการใช้เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในการจัดกิจกรรม เพื่อให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีความเหมาะสม มีความทันสมัยและมีประสิทธิภาพ ในการให้บริการมีการบูรณาการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาของชุมชน และความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย อย่างครอบคลุมและเป็นระบบ โดยคำนึงถึงต้นน้ำกลางน้ำ ปลายน้ำ ด้านที่ 4 ภาคีเครือข่ายร่วมจัดส่งเสริมสนับสนุน การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership ศกรระดับตำบลนาหัวบ่อ มีภาคีเครือข่ายร่วมจัดส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ มีทั้งภาครัฐเอกชนประชาชน ภูมิปัญญาท้องถิ่นต่างๆ ซึ่งแม้แต่บวรบ้านวัดโรงเรียน ซึ่งมีความเต็มใจตั้งใจและพร้อมที่จะให้ความร่วมมือช่วยเหลือ เป็นอย่างดี ด้านที่ 5 มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation ศกรระดับตำบลนาหัวบ่อมีการนำเทคโนโลยีนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ ในการจัดการเรียนรู้กิจกรรมการเรียนการสอน มีสื่ออุปกรณ์ที่เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งศกรระดับตำบลนาหัวบ่อได้มีการจัดทำสื่อ ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนจัดการเรียนรู้คือ 1. มีการทำสื่อในรูปแบบอนาล็อกทำมือ 2. มีการจัดทำสื่อโดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัล สุดท้ายคือมีการนำสื่อทั้งสองอย่าง มาทำเป็นนวัตกรรมสื่อในรูปแบบ Hybrid Learning โดยมีการเรียนรู้แบบผสมผสานระหว่างเรียนในห้องเรียน ควบคู่ไปกับการเรียนออนไลน์ เพื่อให้ผู้เรียนมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมและบรรลุผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาได้ดีที่สุดศกรระดับตำบลนาหัวบ่อมีการนำนวัตกรรมที่เกิดจากการพัฒนามาบูรณาการใช้ในการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบพรรณาโมเดล ที่เกิดจากการทดลอง พัฒนาต่อยอดเทคโนโลยี มาใช้ในการจัดการการเรียนรู้ที่มีความสอดคล้องกับบริบทของชุมชน และมีการเผยแพร่เทคโนโลยีนวัตกรรมผ่านช่องทางต่าง ผลงานรางวัลความภาคภูมิใจ ได้รับเกียรติบัตรสำหรับผู้จักยังความตระหนักสำนึกระลึก รู้ในคุณและค่าแห่งชีวิต ในการปฏิบัติงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ศกรระดับตำบลนาหัวบ่อ ขอจบการนำเสนอข้อมูลไว้เพียงเท่านี้ขอบพระคุณครับ